พลังงานแห่งความมั่งคั่ง จะทำให้คุณได้เชื่อมต่อกับความอุดมสมบูรณ์ คราวนี้อย่างในวันนี้เนี่ยในการไลฟ์ของอาจารย์อาจารย์อยากจะมอบสิ่งหนึ่งให้ ที่อาจารย์มอบให้คุณเนี่ยเพื่อที่ว่าคุณจะได้มี อะไรสักสิ่งหนึ่งให้จิตของคุณเนี่ยไปเกาะเกี่ยวอยู่ ไปผูกพันนะครับไปจดจ่อ อยู่หรือไปนะครับมุ่งสนใจอยู่จนคุณเนี่ยสามารถยกระดับพลังงานของคุณเนี่ยไปเกาะอยู่กับพลังงานของความมั่งคั่งได้อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะ มอบให้ในวันนี้นะครับ เราต้องทำให้การขอบคุณเนี่ยเป็นทัศนคติ ที่สำคัญอันดับแรกๆเราต้องทำให้มันมีอยู่ในชีวิตของเราให้ได้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปกังวลถึงวันพรุ่งนี้ คุณกำลังอยู่กับวันนี้ และคุณมีเวลาของวันนี้เนี่ยให้คุณสามารถขอบคุณได้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ปล่อยมันไว้ก่อน นะครับ ยังไม่ต้องไปสนใจมัน สนใจตอนนี้และเดี๋ยวนี้ว่าคุณจะรักษาจิตใจของคุณนั้นนะครับให้ เป็นเขาเรียกว่า peace คือสันติ นะเป็นความสงบสุขนะครับเป็นจิตใจที่คุณรู้สึกสบาย ไม่มีความเครียดหรือความกลัวอะไรนะครับ คราวนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้ทั้ง100กว่าท่านเนี่ยครับได้รับประโยชน์ก็คือ คนโน้ตครับพอดีผมพิมพ์ใบหนึ่งเอาไว้ตรงนั้นนะครับที่เป็นคาถาอยากจะให้ โอเควันนี้อยากจะให้อันนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกคนได้ผูกพันนะครับผูกพันกับ โอเค อาจารย์จะให้ดูนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของสวิตช์เห็นไหมครับสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีปุ่มแค่ว่า on กับ off ถ้าคุณกด on กดเปิดนะครับไฟก็สว่างถ้าคุณเลือกที่จะกด off นะครับ O W off ก็ปิด แต่ว่า คำว่า on กับคำว่า off เนี่ยมันไม่ได้ใช้กับแค่การเปิดไฟเท่านั้นนะครับ มันใช้กับการที่ว่าเราจะเปิด พลังงานบวกๆในจิตใต้สำนึกเราได้อย่างไรที่เรามาดูนะครับสิ่งที่อาจารย์อยากจะแบ่งปัน เพื่อที่ให้ไลฟ์นี้เป็นประโยชน์นะครับก็คือ ทำอย่างไรคุณถึงจะสามารถไปเอาจิตเนี่ย ไปมีสมาธิแล้วก็จดจ่ออยู่กับพลังงานแห่งความมั่งคั่งได้อาจารย์จะให้มนตราทุกคนลองดูมนตราของอาจารย์นะครับ คำแรกนะครับที่อาจารย์อยากให้คุณเนี่ยมีสมาธิแล้วก็จิตจดจ่อตั้งแต่วันนี้นะครับทุกๆวันนะครับหาเวลามาจดจ่ออยู่กับคำ6คำนี้นะครับคำแรกคำว่า speed speed ที่มีการขีดไว้ตรงนี้การเป็นขีดไฮเฟนไว้ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเป็นคำที่เราเว้นวรรคไม่ได้พูดต่อกันทันทีเราเว้นวรรค speed wolf bring amazing jackpot 5 to 0 นึกภาพนะ ในวันนี้คุณอาจจะ มีงานมีการทำอะไรก็แล้วแต่แต่ให้คุณหาเวลาสักนิดหนึ่งมามีสมาธิกับการจดจ่อเนี่ยคำ6คำนี้ Speed Wolf Bring Amazing Jackpot 5 2 0 แค่นี้ เพียงทำเช่นนี้นะครับ เท่ากับว่าคุณเนี่ย ได้กดสวิตช์เปิดกดสวิตช์เปิด ให้กับจิตใต้สำนึกเพื่อที่เขาจะได้เชื่อมต่อกับ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งและเงินทอง ถ้าเราเอาจิตไปเกาะอยู่กับสงครามยูเครนรัสเซียนะ ราคาน้ำมันราคาทองคำกราฟหุ้นหุ้นไทยหุ้นจีนอเมริกาคริปโตนะเอาคอยคริปโตเคอเรนซีนะทุกอย่างเลย ทั้งหมดนั่นจะไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จคุณต้องการให้ จริงๆแล้วหน้าที่ของคุณจริงๆเนี่ยทำอย่างไรนะถึงจะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์พลังงานของเงินพลังงานของรายได้ความมั่งคั่งได้แล้วด้วย คำหกคำนี้ที่อาจารย์มอบให้กับคุณเนี่ย คุณแค่มีสมาธิ จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรู้ความหมายของคำด้วยซ้ำเพราะว่า ยิ่งคุณไม่รู้เท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้จิตใต้สำนึกคุณนะครับแสดงอำนาจและพลังออกมามากเท่านั้น Speed Wolf Bring Amazing Jackpot 5 2 0 คุณแค่เอาจิตไปจดจ่ออยู่กับ คำพวกนี้แค่นั้น คราวนี้เรามาดูข้อดีอันแรกก่อนข้อดีอันแรกก่อนเลยก็คือ มันมีโอกาสมากที่คุณเนี่ยจะถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตก็คือรางวัลใหญ่ นี่อาจารย์จะให้ไอเดียนะให้ไอเดียเพิ่มเติม สมมุติว่าคุณพูดกับตัวเราเองพูดกับตัวเองว่าฉันอยากถูกลอตเตอรี่ถูกไหมโอเคฉันอยากถูกลอตเตอรี่ ความอยากนี่ยังเป็นความอยากอยู่ ถูกไหมครับเพราะว่าคุณพูดว่าฉันอยากถูกลอตเตอรี่แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดคำที่อาจารย์บอกให้คุณตรงเนี้ย นี่ไม่ใช่แค่อยากแต่นี่คือนะครับคุณ บอกจิตใต้สำนึกเลยว่าไปนำมาให้ฉันแจ็คพอต รางวัลใหญ่รางวัลที่1รางวัลที่2 3 4 5ไปเอามา มันดีกว่าการที่เราพูดว่าถ้าคุณสมมติคุณใช้กลยุทธ์นะ กลยุทธ์ที่1ฉันอยากถูกลอตเตอรี่30 ล้านบาทกลยุทธ์ที่1อันเนี้ย ไม่ค่อย ได้ผลแต่ถ้ากลยุทธ์ที่2ก็คือคุณท่องแค่ว่า speed wolf bring amazing jackpot 5 2 0 ถ้าคุณทำอย่างนี้ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้นะครับ คุณก็ได้เชื่อมต่อกับพลังงานความมั่งคั่งจริงๆมันดีกว่ากันเยอะเทียบกันไม่ได้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างว่า แทนที่คุณจะไปคิดลบไปกังวลไปกลัวไปเครียด หรือว่าไปเอาแต่ข่าวที่ทำให้ไม่สบายใจ คุณก็หาเวลาสักวันละไม่กี่นาทีเนี่ยมาเกาะอยู่กับคำพูดไม่กี่คำ แล้วก็เพื่อที่จะบันดาลนะครับให้คุณเข้าโหมดของความมั่งคั่ง โอเคนี่เป็นสิ่งแรกที่อาจารย์อยากจะทำให้ไลฟ์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ก็คือว่า ทุกวันเลยคุณควรจะหาเวลานะครับที่จะมานะครับ ฝึกสมาธิโดยการที่คุณจะท่อง เวทมนต์นะครับคาถามนตรานะครับคำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสักชุดหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่นะครับ เอาความคิดไปเกาะเกี่ยวอยู่กับความเป็นลบนั่นเองครับ ถ้าหากว่า คุณมีศรัทธาสักหน่อย กล่าวคือแทนที่ คุณจะไปคิดว่าอาจารย์ มันจะเป็นไปได้อย่างไรคุณเห็นไหมครับว่าการคิดแบบมีเงื่อนไข ความสงสัยเนี่ยคือตัวขับไล่ นะความมหัศจรรย์ บางคนก็อาจจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นวันๆไม่ต้องทำงานกันแล้วนะครับ มัวแต่ท่องคาถาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ร่ำรวย ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น คุณอาจจะทำงานเหนื่อยทั้งวัน แต่ชีวิตของคุณไม่ควรจะมีเท่านั้นไงก็คือฉันขยันมากฉันทำงานเหนื่อยมากฉันตั้งใจทำงานมาก อาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธนะครับความขยันนะครับแต่ว่าโลกใบนี้มันพิสูจน์แล้ว ว่าคนขยันจำนวนมากเป็นคนยากจน เพราะฉะนั้นมันต้องการความสมดุลก็คือว่าไม่ต้องขยันมากได้โปรดการขี้เกียจเกินไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเหมือนสองขั้วขั้วหนึ่งคือขยันแบบบ้าบอที่สุดเลยจนไม่ได้พักผ่อนเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างยิ่งกับขี้เกียจสุดๆเลยไม่ทำอะไรเลย นั่นก็ไม่ดีไปอีกอย่างคุณต้องหาจุดสมดุลว่า คุณอาจจะรับราชการคุณอาจจะนะทำงานบริษัทคุณอาจจะนะเป็นลูกจ้างพาร์ทไทม์คุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์คุณอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คุณอาจจะขายของอยู่ที่นะครับเปิดร้านเล็กๆของคุณที่ริมฟุตบาท มันไม่สำคัญเลยว่าคุณทำอะไร มันสำคัญก็คือว่าจิตใจของคุณเป็นอย่างไร นั่นสิสำคัญกว่าเยอะ ถูกไหมถ้าเกิดว่าเรามีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรา ไม่เชื่อเลยว่าสิ่งดีๆความมั่งคั่งจะเป็นไปได้สำหรับตัวเราเองเราไม่ยอมเชื่อเลย คำถามก็คือว่าทำไมถึงจะต้องนะกดตัวเองขนาดนั้นห้ามเชื่อ ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย ทำไมไม่นะไหนๆก็ทำงานแล้วนี่อนุญาตให้ตัวเองได้ฝันได้จินตนาการได้รับรู้ถึงความอยากที่ตัวเองปรารถนา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นถูกไหม
และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์จะออกมานะมอบคอนเทนต์ดีๆให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง